ลองฟังให้จบคุณเต้อาชีวะและกลุ่มไทยไม่ทน ยื่นข้อเสนออะไรกับ ยู เอ็น เอ็น จี โอ และเพื่อคนไทย เจ็ดสิบ ล้านคนและอนาคตลูกหลานไทยภายหน้าอีกกี่ล้านคน ต่างจากกลุ่มคนไทยบางกลุ่มที่ออกมาต่อต้านคุณเต้อาชีวะ กลุ่มพวกนี้อาจรับเงินนายทุนที่ออกมาต่อต้านให้กับแรงงานต่างด้าว กลุ่มพวกนี้อาจมีการเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์กับนายทุนและแรงงานต่างด้าว ลองฟังให้จบแล้ว ยี่สิบสี่ พย หกสิบเจ็ด ออกไปร่วมลงชื่อกันที่ลานสมเด็จพระเจ้าตากสินเพื่อลูกหลานในวันข้างหน้า
ต้องรู้ก่อนคุณไม่ยอมจริงไหม ถามใจตัวเองก่อน ถามใจตัวเองว่ายอมหรือไม่ยอมถามใจตัวเอง ไม่ยอมจริงไหม ถึงเวลาที่พวกพี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนเนี่ย หนึ่งพันคนเนี่ย จะลุกขึ้นสู้ได้หรือยัง กับระบบแบบนี้ กับสิทธิมนุษยชนที่มาทำให้เราเสียสิทธิ์แบบนี้ ถึงเวลาที่พวกพี่จะร่วมกันสู้ได้หรือยัง ผมทำอยู่เนี่ยผมทำอยู่คนเดียวผมทำอยู่กับกลุ่มเล็กๆกลุ่มคนไทยไม่ทนเล็กๆกลุ่มเล็กๆมีพันกว่าคน พอเวลาระดมล่ารายชื่อ หรือจะแก้อะไรก็แล้วแต่ ก็มีไม่เกินสองหมื่น และสรุปเราเป็นคนส่วนใหญ่หรือว่าประชากรคนต่างด้าวเป็นคนส่วนใหญ่ ถามใจตัวเอง ถ้าคิดจะร่วมสู้ วันนี้มีโอกาสให้สู้ต้องสู้นะ วันนี้เรายังมีโอกาสให้สู้เราต้องสู้ ก่อนผมจะบอกว่าวันไหนผมขอพูดให้พวกพี่บิวอารมณ์ให้พวกพี่ฟังก่อน วันนี้เรายังสู้ได้เราต้องสู้ แต่ถ้าวันหนึ่งประกาศออกไปแล้วคุณจะไปสู้ตอนนั้นคุณจะไปถอนสิทธิ์เขาได้อย่างไร ถ้าประกาศออกไปเมื่อไหร่ขึ้นแรงงานต่างด้าวให้ถูกกฎหมายเมื่อไหร่อยู่ในไทยหกล้านคน นี่คือตัวเลขตัวเลขคร่าวๆแต่ตัวเลขสุทธิจริงๆอะผมว่ามีเป็นสิบ มีเป็นสิบล้านคน พี่คิดว่าพี่จะสู้ หรือพี่จะนิ่งดูดาย ถ้าวันนี้คิดว่าเราจะสู้ มันก็ควรไหมพี่ หรือจะรอวันหนึ่งลูกหลานเหลนหลนเรา มาถามเราว่าทำไมไม่ช่วยเขาแต่เขาจะไม่ถามภาษานี้นะ ลูกหลานเหลนหลนเราอาจจะพูดภาษา ปุฮะถ้ามาปูไม่ยอมช่วยสมัครก่อนให้พวกผมได้พูดภาษาไทย ได้เต็มปากอะปู่ สรุปต่อไปอนาคตในภายภาคหน้า ลูกหลานเราจะพูดภาษาไทยแบบเต็มปากเต็มคำหรือไม่ จะร้องเพลงชาติไทยเต็มปากเต็มคำหรือไม่ จะเหยียบผืนแผ่นดินไทยเต็มส้นตีนเราหรือไม่ ระงับก่อนครับ ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ ผมระงับอยู่แล้วครับ นี่ไงเรื่องเงินก่อนหกพันล้านต้องออกจากไทยก่อนสิบสาม จะระงับยังไงก่อน ขอศึกษาก่อนได้ไหม ขอเวลาศึกษาสักอาทิตย์หนึ่ง คือถ้าพูดแบบไม่ศึกษาก็เป็นคนไม่มีความรู้ออกมาพูด แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ประชาชนคนไทย มันอยู่ที่พวกเราทุกๆคนหนึ่งพันคน รู้คนเดียวได้ฟังอยู่คนเดียว แต่ถ้ารู้คนเดียวออกไปพูด จะได้ฟังอีกเป็นล้านคนของมีตา คุณออกไปพูดคุณออกไปพูดคุณเป็นหัวคะแนนธรรมชาติออกไปบอกเพื่อนคุณออกไปบอกพี่น้องคุณ ผมเชื่อว่าถ้าเสียงเราดังพอ ถ้าเสียงประชาชนคนไทยดังพอ หน่วยงานภาครัฐต้องสะดุ้งและฟังกันบ้าง ถ้าเสียงประชาชนคนไทยดังพอระงับ หกพัน ล้านก็ไม่ยากที่เราจะไปที่หน้าสภาและไประงับที่หน้าสภากัน แต่เราไม่ได้มาเรื่องการเมืองเรามาเพื่อชาติ เรามาเรื่องความมั่นคง ถ้าพี่พร้อมจะสู้ ยี่สิบสี่นี้มาสิมา ยี่สิบสี่วันอาทิตย์มาสิวงเวียนใหญ่ ออกจากบ้านมาเตรียมรองเท้าผ้าใบกับร่มกันแดดมา คุณออกจากบ้านเตรียมรองเท้าผ้าใบกับร่มกันแดดมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าไทยไม่ทนแล้ว คนไทยจะไม่ทนแล้วจะไม่หาภาษีไปใช้ให้กับดูแลกับคนต่างด้าว เราจะไม่ทนวันนี้เราจะไม่ทนแล้วแต่ถ้าพี่ยังจะทนกันอยู่ แล้วมาสู้ทางโซเชียล รอวันครับรอวันแพ้ครับ ขอบคุณมากครับพี่ธัญนันท์ รอวันแพ้แหละครับผมบอกได้เลย ผมลุกขึ้นสู้มาจะสองเดือนแล้วจะสามเดือนนี้แล้ว ผมสู้มาตามระบบมาตลอด แต่ระบบไม่เคยเปิดโอกาสให้ผมได้มีโอกาสได้สู้เลย ผมทำตามขั้นตอนตลอดผมทำตามรัฐธรรมนูญตลอด ทำทุกอย่าง ประชาชนเดือดร้อนตรงไหนมีขายแย่งอาชีพคนไทยผมไป ผมทำเพื่อตัวผมเองหรือ ผมมีอาชีพขายของข้างทางใช่หรือไม่ ผมมีอาชีพทำเสริมสวยตัดผมหรือไม่ ผมมีอาชีพที่คนต่างด้าวมันมาค้าขายแย่งอาชีพคนไทยใช่หรือไม่ สรุปแล้ววันนี้เราสู้ให้ใคร เราสู้ให้กับประชาชน เราสู้ให้กับพ่อค้าแม่ขายได้มีกำลังได้มีโอกาสได้ค้าขาย แต่ที่สิ่งที่ผมทำผมก็แค่ต้องการให้พวกพี่สละเวลาวันหยุดของพี่คือวันอาทิตย์ เวลาสองชั่วโมง สี่โมงเย็นที่วงเวียนใหญ่วันที่ยี่สิบสี่ สี่โมงเย็น มาร่วมบวงสรวงขอพรจากปู่ตากกัน เชิงสัญลักษณ์ชัดเจน เอกราชที่ได้มาทุกวันนี้เพราะปู่ตากเราต้องมองกันตรงนี้ วันนี้เราเหมือนเรามากู้กู้ศักดิ์ศรี ทวงคืนความเป็นไทยทวงคืนผืนแผ่นดินไทยทวงคืนสิทธิ์ของลูกหลานเรา สาธารณสุข ศึกษาสาธารณูปโภคพม งบประมาณคุณคิดว่าคนไทยได้ประโยชน์เท่าไหร่ เสียให้กับต่างด้าวเท่าไหร่ ผมไม่ได้มาพูดปลุกระดมให้พวกคุณเกลียดรัฐไม่ใช่ ผมไม่ได้มาพูดปลุกระดมให้พวกคุณเกลียดคนต่างด้าวที่ถูกกฎหมายไม่ใช่ ผมไม่ได้มาพูดปลุกระดมให้พวกคุณเกลียดชนชาติพันธุ์ไม่ใช่ แต่ผมให้คุณลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ พวกรถพ่วงเนี่ย ผู้ติดตามเนี่ยจะมีทำไมจะมาทำไมในเมื่อคุณจะมาใช้แรงงานในประเทศไทย คุณจะให้ผู้ติดตามของคุณเข้ามาทำไมลูกหลานเขาจะเข้ามาทำไม วันนี้มาสู้ตรงนี้ สู้เพื่อชาติ ยกนี้สลายสีเสื้อไม่มีเหลืองแดงน้ำเงินส้ม ไม่มี น้ำเงินก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี เขียวก็ไม่มี แต่ยกนี้คุณต้องทำเพื่อชาติสิ้นชาติแล้วไซจะเอานักการเมืองไหนมาให้เชียร์ คุณรักรัฐบาล คุณรักพรรคร่วมหรือพรรคอะไรก็แล้วแต่คุณมี เอฟ ซี คุณมีอะไรก็แล้วแต่แต่คุณควรจะปล่อยวาง คุณควรจะปล่อยวางว่าเออสิ่งนี้ เราต้องปล่อยวางนะแต่วันนี้เราสู้เพื่อชาติเพื่อลูกหลานเราคุณมีลูก ลูกคุณก็ต้องมีหลาน ให้คุณ ถูกไหมพี่ มันถึงเวลาที่เลือดข้างชาติมันต้องเข้าแล้วพี่ คุณต้องข้างชาติบ้างแล้วพี่ พี่รู้ไหมทุกผืนแผ่นดินที่พี่เหยียบพี่เดินกันทุกวันเนี่ยที่ขับรถทับกันทุกวันน่ะ ที่ขับรถทับถนนกันทุกวันคุณคิดว่าทับถนน แต่จริงๆใต้พื้นพระสุธานั้นอาจจะมีร่างบรรพบุรุษเราหลงเหลืออยู่ตรงนั้นก็ได้ เลือดเนื้อของบรรพบุรุษเราอาจจะอยู่บนพื้นพระสุธานั้นก็ได้ เขาเสียเลือดเสียเนื้อ เพื่อความเป็นไทย แต่วันนี้มันจะโดนกลืนกิน กับคำว่าประชากร ที่จำไว้ ไม่ต้องลบครับ กลืนกินทางทางประชากร พอเขาเรียนจบมาปริญญาตรีได้บัตรประชาชน ทำคุณงามความดีไม่เคยทะเลาะไม่เคยเกเรได้บัตรประชาชน ตกใจเลย แล้วพอเขาจบปริญญาตรีไปเรียนมีปริญญาโทไปสมัครลงเป็นสส ไปสมัครลงเป็นผู้ว่า คุณคิดว่าคนส่วนใหญ่ของเขาจะไม่เลือกเขาหรือ คุณคิดว่าชาตินิยมของเขาไม่มีอยู่หรือในกายเขาอะ คุณคิดเขาจะมาฟังนโยบายของคนไทยเหรอ พี่มองดูประเทศอิสราเอล กับปาเลสไตน์ สมัยก่อนยิวมาขออาศัยประเทศปาเลสไตน์ ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครให้อยู่ ปาเลสไตน์แบ่งพื้นที่ให้อยู่ จนออกลูกออกหลานมีความรู้ความสามารถเก่ง ประกาศเอกราชเป็นอิสราเอล แล้วก็ไล่เจ้าของบ้านแม่งเลย ภาพนั้นนะจำไว้ มันอาจจะเกิดกับเราไม่ได้ยุคเราหรอกแต่ยุคลูกหลานเราหรือเปล่า